ดึงสหาย
ไอ้นี่ ยาปะไอ้ขนมปลา
คืออะไรวะพี่อาม
เออมันเป็น quest น่ะเรื่อยๆที่หกร้อย
ไม่มีกับเขาเลย
โอ้ยเฮียดอกแรกก็สะท้อนแล้ว
อะไรวะหลามมาเอากูอีกเอ้า
นี่
เฮ้ยมา มาเปรต
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
วิ่งเข้าบ้านมาเต็มเลยพี่
มามามาลงบ้านแล้วไล่ออกไปดีกว่า
ไอ้เฮียปานไม่ติดเลยคุยเถอะ
ไปเราได้ปั้นละ
ไอ้เฮียเตะสามทีปานไม่ออกสักปาน กูจะรั่ว
อ้าวหมูกูไม่ตายไอ้ <laughs> ตายเองนะมึงตายเอง
โดนสวนตะมีไอ้ไก่อยู่ในบ้านตัวของพี่
ธนูหน้าบ้านมันพี่
ไหนรับน้องใหม่กันยังเนี่ย
ไหนแม่ทัพแม่ทัพ
เต็มหน้าบ้านเลยพี่
บ้านเคลียร์บ้านเคลียร์ไปไปออก
ไอ้สัตว์เตะแสนหนึ่งไอ้เฮีย
เยส เหมือนเก็บกดอะไมอะ
อะไรผมหมดเอาวะนะ
เย็นดิราม
หม้อก็มี
แก้ดิ
เฮ้ยไอ้หงกูเห็นนะกูเห็นกูเห็น
กูเองกูเองกูเองไอ้สัตว์กูเอง เฮ้ยไอ้เฮียเตะไอ้หมูปานไม่ออกเลย
หนึ่งหมื่น
โตก็ว่ามันไม่คิว
ร้อน
เออ
พี่ตุนตีไก่
ไอหมูพี่โอ้ยเฮียอย่างเยอะเลย หน้าบ้านพี่
ฉีดแล้วฉีดอยู่ไอ้เชี่ยเอ้ยโดนล็อกขา
อยู่ไหนวะไอ้ธนูเฮียนะ
เอาไม้ตบไม้ตบ เดี๋ยวกูเสียพิษฟรี
เฮ้ยอย่าตีหมอกูเออ
อยากกิน
ที่ข้างในหมอจุ่มนะ
สบายเลย
หมอเราจุ่มนะพี่ในบ้าน
อื้อหือ
มันเข้ากันไปแล้ว
มันมีกระบี่ด้วย
ปล่อยพี่
เออ
ตายไปหลังแอนไปไอ้หลาม บอกหมอนอกนะ
แทง
ไอ้ไอ้เชี่ยกดโนสะท้อนกันหนกตาย
กัน หนกหรือตลก
โอ้โห
โอ้โหแสนสาม ลืมกดกล่องนี่เองก็ว่าทำไมแม่ง
แทงไอ้สัตว์ไปแสน แสนแตก แสนแตก แทง
พี่อาร์มยา
ตาย
โอ้เฮีย
อะไรไม่ทัน
ธนูเฮียนี่แม่งเฮียยิงไกลก็ตายเหรอวะ
เฮ้ยใจเย็นดิโห
สามหมื่นกว่าบาย
มีตัวหลุดในบ้านเรานะ
เอาเชี่ยเอ้ยบักถอยหลัง
ไปวัน วิ่งมาใหม่
กูเตะดิเฮีย
มาดิวิ่งเข้ามาดิเอาหน้ามาจุ่มมีดดิกนก ไอ้เหี้ยไอ้ท้อน
ว้า อัน
โอ้ยเชี่ย
มันไม่ขึ้นวะ
ขอหมอหน่อยข้างหมดข้างหมด
โอยากิดี
จุดก่อน
มุมอับชอบเหรอ
วันละวัน วันละวันละวันละ ตาย
กูเตะโอ้โหเฮียติดสิบสอง โอ้ย
พี่หมู
แขนไหนไอสัตว์ธนูล่วงมันไอ้เหี้ยแค่พีแกตายห่าละ
เฮ้ยหมุนไม่โดน หมุนไม่โดน หมุนในหลามไม่โดนพี่ไม้ พี่ไม้ คิดก่อนแม่งกระต่าย
ยืมพิษใครไม่รู้ไต่กระหนกไปก่อน
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยกูวิ่ง กูเตะไอ้เหี้ยแสนหมื่นไอ้สัตว์
โอ้ สัตว์เอ้ยแก้วหมด
พี่หมายแม่งอารมณ์ดีว่ะพูดเยอะว่ะ
กูเตะอีกหกหมื่นสัตว์แม่งเหี้ย
เหมือนเครียดแค้นมานานนะ
ความ
ไปบีในบ้านนะพี่
ความมันไส้
เดี๋ยวปล่อยมา
ตายละ
ล้วนๆไอ้เหี้ย มึงเกิดมาอีกมึงเกิดมาอีกไอ้เหี้ย
ตายหมูไอ้เย็ดแม่ใครแก้ให้มันวะไอ้สัตว์
เฮ้ยราชาวลา
อยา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 กูเตะอีกหกหมื่นห้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยคะแนนมาไวนะ
เออแต้มตามมานะ ผมผมทำแดงกันไม่ได้อะดิพี่
ก็เอาเข้ามาเกิดในบ้านดีตรงข้างกระไดอ่ะ
นี่กำลังกำลังจะแวบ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 อยู่
อย่าไปเกิดข้างนอกจุ่มอย่างนั้น
อีกนิดนึงจะแดงละ
เกิดแล้ว
เกิดตรงข้างบันไดและและยืนดักรอตรงบันไดเลย
ก็
เนี่ยเออเกิดอยู่ตรงเนี้ย ก็ดักรอเลย
พี่ตูนอยู่ไหนเห็นป้านมันปะ
ในบ้าน
ใครก็ได้
ที่อยู่ในบ้าน
กิดกิด
ไปไปพี่ไม้ผมไปผมไป
แกแตกแล้วพี่แกแตกแล้ว
ละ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 ไหนปั้นมาเอาปั้น
ตรงนี้ตรงนี้ด้วยข้างหลังพี่ไม้
ไม่ทันแล้ว
โอ้โหโดนบทสิบสอง
แก้ให้แก้ให้พี่
อามอามรอยิงกระบี่ ไล่กระบี่ไปดิไล่กระบี่ไปดิข้างในหมอเต็มเลยไล่ไปดิ
พี่ไม้เออ
ไม่วิ่งไปหานี่
เป็นในบ้านเรา
หมวกหมวกช้าเยอะนะ
ในบ้านเรามีนินตัวพี่
เตะไอ้เหี้ย
มีกระบี่มีนินอีกตัวนึง
บ้านเรามีราชาวลา
ไม่รู้แหละไอ้เหี้ยกูไม่เตะใครกูเตะไอ้เหี้ยนี่ก่อนแหละไอ้สัตว์
ตายแล้วครับ
โถมเข้าไปอีกแล้วมันโถมเข้าไปแล้วอีกชุดหนึ่ง
มาแล้วไอ้สัตว์ กูไม่สนใจใครทั้งนั้นละ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยอีกเลยกี่อันวะเนี่ย
ผิดดิป้อมผิดหมด ไม่ต้องผิดแหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีทางวิ่ง
เข้าบ้านไปสองตัวพี่ ผมไม่มีวิ่งตามเข้าไป
บ้านเราใช่ไหม
บ้านเราสองตัว โนโฮกับกับบี
ใช่
ต่อยไหม
กระดาบ
อิด
เฮ้ย
ไม่ล้างไม่ทันแล้ว
ปิดมัน
ไม่ทันไม่ทัน โอ้มันเก็บสอง
แม่งกันหัวมันให้หัวมันอยู่ในบ้านแล้วแม่งก็กันกันแบบอิยากิอยู่เลย
โอ้ย ขอหมอหน่อยพี่ ประตูบ้านก็ได้
แทงเข้าไป
ช่วยเข้าบ้านหน่อยช่วยเข้าบ้านหน่อย
เอาได้ปะไม่ได้อะ
เอาไม่ได้หมัดเยอะ
ขอหมอหน่อยประตูบ้านก็ได้
ต้องรอท่าวิ่งใหม่กัน
เกิดละเกิดละเกิดละ
เดี๋ยวไม่รอตบนะ แต่พีแล้วตบนะ ไอ้เหี้ยไม่พิษ
ไม้
เออ
ไม้เหยื่อไม้เข้าบ้านเนี่ย
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
เนี่ยพี่ไล่มายิงอยู่อะป่าไผ่เนี่ย
ไม่เอาเสียท่าวิ่ง
ไอ้หมอยหมอยหมอย
ยิงวิตายไหม
โอ้ย
ไม่รู้ แต่โอ้ไม่ต้องวิอะห้าหมื่นนัด ยิงไปละหลับไปละ มันมันคิดยังไงยิงวิใส่ธนูที่ไม่มีโดนเกาะแตกวะ
จังหวะลน
อะไรของมึงฮะไอ้เหี้ย
หลังไม้ข้างหลังไม้
ตูนจิ้มมัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไปไปไปต่อเข้าเลย
เอาเลยบุกเลยบุกเลย
ติดพี่แกแล้ว
โอ้โหไม่ทัน
ไม่ทัน
เฮ้ยไอ้หมูไม่ตาย โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ยติด
เฮ้ยอมตะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอา damage มาสวน
มันอยู่ในบ้านบ้านมันเยอะเลยนะพี่
ต้องโถมต้องโถม
ไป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 
ไปโถมเลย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 
เอื้อโดนพิษ
มันนี่ไอ้หมอยไอ้สัตว์
เอา
มึงมานี่ไอ้หมอย
โอ้
กนกกนกต่อลายต่อไปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่แดง
ปวด
แทงเข้าไปดิ บายประตูบ้านเปิดแล้ว
โกโก้
บ้านก็ได้
ไปไปไป
โอ้โหสิบสอง
หกร้อยเองโถมโถมเล่นโถมดีกว่าจะไปรอเลย รอเสียเปรียบไป
บุกเลยพี่
บุกเลยบุกเลยบุกเลย
มาโอ้โหพี่หลังเกิดหมอสะกลางนู้นเลย
เหี้ยเตะได้สอง
ไม่ไม่ไม่ปกของหมอหน่อยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มาแล้ว
นี่ไก่มันเข้ามา ตาย
อื้อหือ
บกยิงสองเลยเหรอเนี่ย
นี่มาออกล่าง
โอ้บ้านมันเยอะเกินว่ะ
ไปไปไปจะแดงละจะแดง
เตะไอ้เหี้ย
แดงละ
ไกลไกล
เออ
สวยพี่
ไป
ปั้นมันปั้นมันปั้นมัน
ติดอะไรเนี่ย
กูเตะต่อ
เอาไงน้องหมู มาดิไอสัตว์พิษแล้วไม้ไปต่อ
โอ้ยเอ้ยหมูแม่งเอา
ไปต่อ
ติดสิบสองเหรอพี่
เฮ้ยมันเข้าบ้านเพียบเลยนะพี่
ล่วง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 
เฮ้ยเหี้ย
บ้านเราอ่ะปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยเข้าบ้านมันเลยแลกไปเลย
ต่อยหมอย
เราเราอย่าเพิ่งเกิดหมอแค่นั้นเอง
กิดแก้แล้ว
ไม่
เอา
นี่ไงสัตว์ถล่นเลยเหี้ยเหยียบหัวทิ้งแม่งเหี้ย
โอ้ยผ่านไม่ออก
ขึ้น สูงไป ซ้ายซ้ายซ้าย
ดาบหลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนยากี่ฟรีไอ้สัตว์
เอาแล้วมดงานทำงานกันแล้วมดงานทำงาน
ตายปะเอ้ยมีบัตรในบ้านตัว
เหี้ยเอ้ยสัตว์มันไม่ได้สักตัวเลย
กูตาย
บ้านเคลียร์
กูตายไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบรอดขอหมอหน่อยพี่
แป๊บ
กิจมีวิ่งพี่กิจมีวิ่งไปเลยพี่ผมตีให้
ปกปกพี่หมอหน่อย
แป๊บนะครับ
ไอ้ไอ้หมูหมัดมันเขา
เอ้ยมันกำลังจะเข้า
มา นี่หมอยไปนี่ไอ้หมอยไอ้สัตว์ไปวิ่งมาใหม่หมอยกระบี่
เข้าบ้านเต็ม
เหี้ยเอ้ยติดล็อก
ตาย
ตายแล้วบีตาย
มา มามาเอากระดกกระดกกระดก
กนกหรือตะโลกสามหมื่นตายตายลุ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 ยอ้าวมดงานไอ้เหี้ยพิษบลูทูธอีกแล้วเชี่ยเอ้ย
มันวิ่งไกลจัด
อุ้ยมาตอนปวด
โอ้ยเหี้ยสี่ตำลึงไหนไหนไหนอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นไอ้สัตว์อยู่นู่น
เตะมันที่ล่าง
โอ้โหไอ้เหี้ยจะตากรรม
สวยพี่ไม้
เอาพินก่อน
วิ่งผมหมด
โอ้โห
เอาลงกระชากหลัง
ปกไหวไหมยิงสามหมื่นแล้วรอดแหละปกเอ้ย
โอ้ย
พินพินปกพินพิน
หลอกให้บกยิง
เออ สวย
อืม
โอ้ยติดสิบสองขอบคุณ
ไอ้ไอ้อีกที
ผิดหมดผิดหมด
อ่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตายสัตว์เตะแสนนะไอ้เหี้ย
แต่อยู่กิน
ตีป้าเราตีป้าเราไว้ตีป้าเราไว้จะแตกแล้ว
ไอ้เชี่ยหมอยแม่งแก้ทันอีก
แทงให้อยู่ แทงให้อยู่
มันไม่ยอมแตก
ไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นแหละแทงให้อยู่แตกสักทีดิไอ้สัตว์
เออเออ
เฮ้ยแดงหมดทันปะวะ
แดงท้ายแดงท้าย
คนละมุมเลยพี่อาร์ม
มาแล้วมาแล้วยิงเลยปก เออสวย
เลยโอ้โหเก็บไปเก็บตัวนี้
โนไปแล้วไปแล้วตาย
ไอ้ยากิฟรีพี่ไม้ยากิพี่
ไม้ไม้ว่างแล้วหมอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วไก่
มามามาพินแล้วตาย
ไอ้
ตายมาอีกตัว
มาแล้ว
แม่ครับมาอยู่ขวาพี่แม่ครับมาอยู่ขวากลาง
วันลาไม่มีลูกแก้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วกระบี่
มาดิมาดิ
สวย
ซ้ายซ้าย
ปัน ปันซ้ายพี่
ตาย
มีมีใครมีเท่าวิ่งปะ
ไม่มี
เดี๋ยวพี่จะมีแป๊บหนึ่ง
ซื้อไอ้เหี้ยเอ้ย
กูตาย
ปกแดงยัง
โอ้โหโดนล็อก
บอกไป
มันมันโถมเข้ามาแล้วนะมันโถมเข้ามาแล้วนะ
ปกแดงออกเลย
เฮ้ย
มันโถมเข้ามาแล้ว
เอือ
โอ้โหไอ้เชี่ยหมู
พี่เยอะเยอะ
ทำไมมันเป็นสีดำ
เอ้าแล้วมันสีชมพูหรือไง
เขามันเป็นสีน้ำ
โอ้โห เหี้ยโคตรสวยเลย
อ่ะที่ตรงนี้มันเป็นสีอ่อนแล้วตรง
ไอ้หลามตีปั้นไอ้หลามตีปั้นไอ้หมูกันหลาม
ไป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 ผมไปผมไป เอาวิ่งหมด
โอ้โหถอนไอ้เหี้ยไอ้ดาบอยู่ในบ้านตัวนึง
อยากไม่ดี
โอ้ยทิปไปโดนเลย
ตายแล้วไอ้สี่สี่หมื่นไอ้วันลา
พี่อาร์มช่วยด้วย
เดี๋ยวพี่แกอยู่ใครว่าของ
สามสิบวิพี่สามสิบวิ
เจ้าหัวดำตลอดไปเขาจะไม่ยอมเสียขาเรา
โอ้โหเกิดมาโดนพิษ
มันไม่มี
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หนีหนีนินเจอกระหนก
ซ้ายอืม
แล้วมันจะดีขึ้น
โอ้โหยิงแม่งแปดพัน
เออไอ้เหี้ยสะท้อนภูผา
ยากิ โอ้โหโดนยากิห้าหมื่น
ตายสิบวิชนะแล้ว
เออขอเตะไอ้เหี้ยนั่นก่อนอีกทีนึง
อู้สกอร์โคตรสวยเลยไม้ไอ้นูนั่นน่ะ
กูหาก่อนไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
เอื้อ
ยากิตายซะมึง
เชี่ยหมัดสองตัวลุมกรอบไอ้เหี้ย
ตายเอง
หาไม่เจอว่ะ
สีเหลืองหอยเกิดตรงนี้หมอยด้วยยังไง